สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ รอบเช้าของเราอีกแล้วนะครับ มาพบกันครับพี่นะครับในเวลาเก้าโมงเช้าๆนะครับเอาใจคนตื่นเช้าสักหน่อยนะครับ กับพระเหมาชุดอีกหนึ่งถุงอีกเช่นเคยนะครับ ผมรัวให้เลยพี่นะครับ เอาราคาเดียวเช่นเคยนะครับสามร้อยพร้อมส่งพร้อมเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ เช้านี้นะครับสนุกและเร้าใจแน่นอนนะครับอ่าหนึ่งถุงนะครับเดี๋ยวเล่นไปพร้อมๆกันครับพี่นะครับคัดมาพร้อมกันนะครับได้มาชุดเหมารอบเช้าเนี่ยพี่หนึ่งถุงนะครับมาเดี๋ยวผมเริ่มให้แล้วกันพี่นะครับ เช้านี้นะครับขนาดไหนนะครับเริ่มต้นรายการแรก สำหรับรายการแรกในในในชุดเช้านะครับ เป็นพระเหมานะครับนะผมเพิ่งได้มานะพี่นะครับเดี๋ยวเราคัดไปพร้อมกันนะครับ องค์แรกเอาอะไรดีอ่ะอ่าองค์แรกเอาอะไรดีจ้าพี่จ๋านะครับอ่ารายการแรกครับพี่นะครับ เป็นพระเนื้อดินดีกว่านะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับอ่าเป็นของอยุธยาพี่นะครับผมดูแล้วน่าจะเป็นพระเนื้อดิน คือดินแบบนี้พี่นะครับแล้วงามๆเลยพี่พระบ้านๆที่เก็บเก็บดูเลยเห็นไหมจะมีค่าฝุ่นๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะพิมพ์เขาอาจจะแบบว่าไม่เคยได้เจอเธอทั่วไปนะนะครับตามสนามพระไม่ค่อยมี แล้วพิมพ์เนี่ยคล้ายๆแบบว่าเขาได้นะขุนแผนเคลือบอะนะคล้ายๆเลยดูดิเนี่ยพี่แล้วดูด้านหลังไหมเนี่ยหลังธรรมชาติเขาจะเป็นหลังรอยกดปลายนิ้วมือครับพี่ผิวแห้งๆเลยนะ นะครับยังไงก็อยุธยานะพี่นะผมเอาสามร้อยเดี๋ยวใส่ซองไว้ให้เหมือนเดิมสามร้อยบาทนะครับขุนแผนเนื้อดินครับพี่อยุธยานะครับเริ่มต้นรายการแรกเลยนะครับสามร้อยบาทแล้วก็พระปิตาครับพี่นะครับเป็นพระปิตาองค์นี้สวยเลยนะพี่ดูพิมพ์ดูทรงเลยนะครับแต่ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะที่ไหนนะครับแต่มีโค้ดนะนะครับพี่ๆเนี่ยดูดูตรงนี้เนี่ยเนี่ยมีโค้ดเลขสามเนี่ยดูเลยมันจะเป็นสาแดงๆครับพี่นะครับขึ้นคุมพื้นผิวพระเลยนะนะครับก็จะเป็นคราบแดงๆนะครับอ่าคราบละอองแดงๆนะพี่นะครับ สวยนะ ลึกแห้งเดิมนะครับ แต่มีโค้ดเลขสามที่ปู่ทิมได้ไหมดูดิแห้งจริงๆพี่ดูเนี่ย เห็นไหมโค้ดเลขสามนะลึกๆเลยนะเขาตอกเห็นไหมผมว่าสามร้อยนะครับเพิ่งได้มาพี่รอบเช้านะผมใส่อย่างเดียวนะครับอ่าใส่อย่างเดียวกับพี่นะครับกลักไม่ขีดนะเผื่อท่านใดอยากได้กลักไม่ขีดนะครับเนื้อว่านหลวงปู่ทวดไปไว้ใช้อารัตนาพุทธคุณนะครับ ได้มาในชุดรอบเช้าอีกหนึ่งองค์นะครับสำหรับกักไม่ขีดกับพี่ไขงามๆนะครับพี่พี่จ๋าไขงามๆไขเดิมๆนะครับสำหรับองค์นี้นะนะครับกลักไม่ขีดนะเอาราคาเบาๆพี่นะครับบอกแล้วได้มาให้เลยพี่เอาไปสามร้อยบาทนะครับองค์นี้พี่เขาว่าเป็นนาดูนหรือเปล่าครับพี่ผิวเดิมผิวเดิมๆเลยพี่เหมือนปลกเลยนะ เนื้อดินเดียวกันเลยนะครับอันนี้เขาก็ไม่รู้ที่นะส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยรู้ที่แล้วพิมพ์นี้ไม่เคยเจอนะครับ น่าจะเป็นของนาดูนนะพี่นะครับพี่ดูเนื้อเดเทียบโซนเนื้อได้นะครับใครมีนาดูนที่แขวนหรือใช้งานอยู่นะครับลองดูได้นะครับพี่ๆลองดูได้นะครับ นี่เลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะเป็นพระเนื้อดินนะพี่นะกรุนาดูนนะครับไม่ไม่ใช่พระทั่วไปครับพี่นี่เป็นพระเก็บนะครับนะเป็นพระเก็บผมเอาสามร้อยนะครับ เนื้อดินคล้ายๆเทวรูปช้างอ่ะเนี่ยนะครับรูปทรงคล้ายๆเทวรูปพระพิฆเนศอ่ะ ไม่เคยเจอเหมือนกันพี่พระนาดูนพิมพ์นี้ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับอ่าครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน นะครับเราก็มีพระเนื้อดินองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระเนื้อดิน ผมดูแล้วน่าจะเป็นยอดขุนพลครับพี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับอยู่ในกรอบเก่านะยอดขุนพลพิมพ์ใหญ่แล้วก็หลังมีร่องรอยการจานมือพี่นะครับพี่พี่จ๋าใครรู้ที่บ้างอ้าวใครรู้ที่บ้างนะครับด้านหลังมีร่องรอยการจานมืออย่างชัดเจนเลยนะผมเอาสามร้อยนะครับเป็นเนื้อดินครับพี่นะครับเป็นยอดขุนพลพิมพ์ใหญ่นะบัวเป็นเล็บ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 เลยพี่ดูดิความเก่าอ่ะนะครับความเก่าไม่ปราณีใครจริงนะครับนั่นเนื้อดินเป็นกรวดเลยนะเอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงปู่จีนนะครับเป็นพิมพ์รูปทรงหยดน้ำพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อนี่พี่ดูการลงรักเขาดินะครับพี่พี่จ๋าพี่พี่ลองดูร่องรอยการลงรักเขาดิพี่แห้งจริงเก่าจริงและผมได้เดิมมาจริงๆนะพี่นะนะครับเนื้อผงคุกรักครับพี่นะครับองค์นี้ชุบรักหลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับจัดในราคาเบาครับพี่ในรอบเช้าไปสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับเราก็ได้ซุ้มกอมานะครับพี่พี่จ๋าซุ้มกอเนื้อไม่ใช่เนื้อธรรมดานะธรรมดาเราไม่เอาครับพี่ด้านๆแห้งๆอะไรเงี้ยนะนะไม่ใช่นะครับมันต้องนี่แร่มะขามมันต้องงามจับใจครับพี่นะขึ้นมาเป็นละอองละอองเลยพี่เนื้อต้องได้นะพี่นะอายุเนื้อพระพิมพ์พระต้องได้นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ซุ้มกอครับพี่ซอกแขนลึกนะครับด้านหลังดูเนื้อแล้วกันพี่เนี่ยดูแร่มะขามในแห้งจริงนะครับพระบ้านๆเก็บหิ้งๆแบบนี้นะครับในราคาสามร้อยบาทผมว่าเป็นราคาที่เล้าใจล่ะนะครับพิมพ์ใหญ่กับพี่ซุ้มกอนะสามร้อยบาทนะครับพิมพ์ใหญ่ซุ้มกอจัดไปอีกหนึ่งรายการนะครับแล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะโดนคือเขาเรียกอะไรเก็บเก่าหน่อยนะนะครับพระผงของขวัญปากน้ำพี่ดูเนื้อด้านในเดี๋ย เห็นไหมนี่คือเนื้อผงพุทธคุณนะนะครับนี่คือพระผงของขวัญปากน้ำครับพี่นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นรุ่นไหนพี่ดูดูความเก่าเนี่ยนะครับไม่ต้องแกะนะครับกรอบผมได้มาแบบนี้ผมอยากให้พี่ๆได้เห็นธรรมชาติแล้วกันนะครับสำหรับพระผงของขวัญปากน้ำมีพี่ดูเนี่ยไม่รู้รุ่นไหนนะเอาสามร้อยนะครับใครอยากได้ผงพุทธคุณท่านไปไว้ใช้นะครับจัดได้จัดนะพี่นันนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลเนื้อชินตะกุนะครับผมโอ้โหองค์นี้เนื้อแห้งๆเลยไหมแห้งเดิมนะครับนะพิมพ์ทรงคมชัดลึกนะครับไม่มีเบลอครับพี่เหรียญบางนะครับฟอนต์ตัวหนังสือเป็นแท่งนี่ดูเห็นไหมตัวหนังสือเป็นแท่งเลยไม่มีไอ้แบบว่าเขาได้แล้วสึกๆด้านหลังด้านหน้ายังแจ่มไม่มีครับพี่นะครับนี่บ้านๆเดิมๆนะครับผมสามร้อยบาทนะครับสามร้อยผมพร้อมส่งให้นะนะครับของเราไม่มีค่าจะส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเราก็ได้พระปิตามาหนึ่งองค์นะครับสำหรับพระปิตาองค์นี้พี่นะครับเป็นพระปิตาพิมพ์ปั้นนะครับนะลงรักนะครับเหมือนจะมีคราบทองบางๆด้วยนะครับพระปิตาพิมพ์ปั้นเนื้อขาวนะครับโอ้โหพี่ดูความเก่าความเร้าใจเขาดินะครับพี่พี่จ๋าดูความเก่าและความเร้าใจเขาดิพี่เอาไปอีกสามร้อยนะครับพิมพ์ปั้นเนื้อขาวแล้วลงรักนะครับนะปั้นนะครับเนื้อด้านในเป็นสีขาวแล้วก็ลงรักดำไว้เอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเราก็องค์นี้นะชุดนี้จะเป็นชุดเซ็ตครับพี่นะครับเป็นสมเด็จนะครับเนื้อผงใบลานนะครับพี่พี่จ๋าสมเด็จเนื้อผงใบลานครับพี่เนื้อสวยมากนี่ดูเนี่ยนะครับพระที่เก็บเนี่ยนะเราไม่ยัดที่หรอกนะครับให้พี่ๆได้ดูดีกว่าเนี่ยเนื้อผงใบลานครับพี่นะครับเราไม่ยัดที่อยู่แล้วนะครับพระแท้แลดูง่ายนะครับอ่าพระแท้แลดูง่ายอยู่แล้วนะครับได้มาสามองค์นะนะครับอยู่ในซองเดียวกันเลยผมแบ่งให้เลยพี่เอาไปสามร้อยนะครับง่ายๆสั้นๆนะครับพี่ๆจ๋าง่ายๆสั้นๆมีอยู่สามองค์นะนะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะพี่นะครับพิมพ์เดียวกันเลยนะครับหลวงพ่อกลวยหรือเปล่านะครับหลวงพ่อกลวยหรือเปล่าเอะใจเหมือนกันนะครับให้พี่ๆได้ศึกษาดีกว่าเราแบ่งให้เลยพี่ยกถุงให้ไปเลยสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่ นะครับสำหรับองค์ต่อไปเป็นองค์นี้ครับพี่นะครับสมเด็จวัดดักขนน ไหนจะพี่พี่จ๋านี่ครับพี่คาบเดิมๆเลยวัดดักขนนครับพี่นะหลวงพ่อผลชัยนาทนะครับวัดดักขนนครับพี่นะตามประวัตินะพี่นะหลวงปู่สุขเสกนะครับผมลองเข้าไปอ่านประวัติดูได้นะครับองค์นี้อาจจะโดนแขวนโดนใช้มาบ้างนะครับสมเด็จดักขนนครับพี่นะครับพี่พี่จ๋าราคานี้เป็นราคาแบ่งนะดักขนนจะพี่นะครับได้มาในชุดช่วงเช้าเลยพี่เฮ้ยเหมามาได้นะครับจัดไปพี่สามร้อยบาทนะครับสำหรับดักขนนนะพี่พี่ท่านใดที่ชื่นชอบก็จัดได้จัดนะครับในราคานี้นะพี่นะนับสมเด็จวัดดักขนนไปสามร้อยนะครับองค์นี้พี่นะครับผมไม่มั่นใจว่าคือพระอะไรนะครับเป็นพระดินองค์ใหญ่นะครับดูดูเนื้อดิ อันนี้เก็บบ้านเก็บหิ้งจริงๆนะครับไม่มีทั่วไปครับพี่พิมพ์นี้ก็ไม่เคยเจอเป็นพระธารวดีหรือเปล่านะครับเป็นเนื้อดินธารวดีหรือเปล่าพี่นะครับฝุ่นหิ้งหิ้งคาบๆนี่แบบว่าเดิมๆเลยนะนะครับแต่จะค่อนข้างจะองค์ใหญ่หน่อยเผื่อท่านใดอยากได้ไปศึกษาหรือสะสมนะครับนะเนื้อแห้งๆเนื้อแบบเขาเรียกอะไรเนื้อธรรมชาติอะพี่นะครับไม่ใช่แบบว่าทั่วๆไปอะนะครับอ่าไม่ใช่แบบทั่วๆไปผมก็เลยนำมาฝากพี่ๆนะครับไหนๆก็ยกเซตมาแล้วก็จัดให้พี่ๆสมาชิกดีกว่านะครับในราคาเบาๆครับพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับเนื้อดินองค์ใหญ่เป็นพิมพ์คล้ายๆธรวดีป่ะพี่แบบเนี้ยนะครับใครรู้ก็ไปละกันนะครับนะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบศึกษาและสะสมนะครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะครับพระสังกระจายนะครับสังกระจายเป็นสังกระจายเก่านะครับนะพี่พี่จ๋าทองเหลืองหล่อโบราณคราบน้ำทองคราบร่องรอยการปิดทองเดิมนะครับพี่พี่จ๋าดูดิสังกระจายอย่างเงี้ยพี่นะครับจะไปหาที่ไหนได้นะครับสังกระจายแบบนี้จะไปหาที่ไหนได้นะครับนะออกเขียวเลยนะนะครับออกเหลืองอมเขียวครับพี่รอยช่อเดิมๆนะครับพี่พี่จ๋าเป็นพระหล่อโบราณครับพี่น่าจะเป็นสายวัดสุทัศน์นะครับหล่อโบราณเดิมนะพี่นะนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับสังกระจายนะนะครับสังกระจายเราก็เหรียญเหรียญนี้เลยพี่นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับพ่อพรหมส่งน้ำครับพี่ปีหนึ่งเจ็ดนะครับหลวงพ่อพรหมส่งน้ำนะครับปีหนึ่งเจ็ดเนื้อโซนขาวครับพี่วัดช่องแคดูง่ายและได้เดิมไหนจะพี่พี่จ๋าดูง่ายและได้เดิมครับพี่นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคสามร้อยบาทนะครับพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นั้นนะครับเราก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทบนะครับพี่พี่จ๋าหลวงพ่อทบกับพี่หน้าฝรั่งหล่อโบราณเดิมหน้าฝรั่งแยกได้สี่หน้าไหมนะครับมีหน้างุ้มนะครับหน้าดุหน้ายักษ์หน้าอะไรนะพี่นะครับลองดูนะเนื้อทองเหลืองแบบเก่าๆเลยนะนะครับพี่พี่จ๋าเนื้อทองเหลืองนะพี่นะนะครับแบบเก่าๆแบบถึงยุคเลยนะนะครับหลวงพ่อทบแล้วพี่หน้าฝรั่งครับพี่นะครับดูดินะครับองค์นี้จะเป็นหน้างุ้มหรือเปล่าพี่นะครับจัดไปดินะครับราคานี้นะสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทเราก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นพระอ่าต้องใช้คำว่าเป็นพระเขาเรียกอะไรนะเป็นพระร่วงนั่งนะครับนะเนื้อชินเงินนะพี่นะพี่จ๋านี่พระร่วงนั่งนะครับเนื้อชินเงินนะหลังลายผ้านะครับหลังลายผ้าสามร้อยพี่พระร่วงนั่งเนื้อชินเงินนะครับสามร้อยบาทนะครับผมรัวราคาให้เลยนะครับแล้วก็ไปได้องค์นี้มาองค์นึงครับพี่นะครับเป็นพระหูยานฐานสูงครับพี่นะครับกรอบเก่ากรอบเดิมนะนะครับพี่พี่จ๋าพระหูยานฐานสูงเนื้อชินนะครับเนื้อชินองค์นี้พระสวยครับพี่พระสง่าผ่าเผยนะครับตรงแบบตรงพิมพ์ตรงฟอร์มตรงมาตรฐานนะครับแล้วก็ด้านหลังนี่คือด้านหลังของเขาเลยพี่นะครับนาทีเด็ดของเราเลยนะครับพี่พี่จ๋าดูเนื้อเด็ดความแห้งความเก่านะครับร่องรอยการลงกุนะครับ สามร้อยนะครับไม่ต้องแปลอะไรมากมายครับพี่ขนาดเป็นฐานสูงยังแค่สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเขาเรียกว่าไฟลวกมือครับพี่นะครับองค์นี้มาเป็นชุดเซ็ตครับพี่ชุดความเก่านะครับสำหรับผู้ที่ชอบหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะนะครับชุดนี้บอกเลยเดียวเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับพี่นะครับด้านหลังมีแก้วสารพัดนึกนะครับพี่พี่จ๋าด้านหลังนะพี่นะมีแก้วสารพัดนึกครับพี่หนึ่งองค์นะครับดูเรียมมาอย่างเก่าอย่างวินเทจเลยพี่เอาไปอีกสามร้อยนะครับพี่พี่จ๋าชุดช่วงเช้านะครับของเราเร้าใจแน่นอนนะครับแล้วก็องค์นี้นะครับน่าจะเป็นอ่าพระผงรูปเหมือนสมเด็จโตนะครับร้อยปีเนาะรูประฆังครับพี่นะครับพี่ดูเนื้อเดี๋ยวเอาดูเนื้อดูมวลสารได้นะครับเห็นไหมพระบ้านๆพระหิ่งๆนะครับพี่ดูเนื้อเดี๋ยวเห็นไหมนี่คือนะครับคมกริบเลย เห็นไหมคมกริบเลยดูหน้าตาเนี่ยไม่มีผิดพิมพ์นะครับไม่มีแห้งไม่มีแบนนะครับนี่คือหน้าตาของเขาเลยพี่นะครับสำหรับร้อยปีนะนะครับองค์นี้นะเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติมวลสารเด็ดๆเลยเห็นไหมเนี่ยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาตินะพี่นะมวลสารเด็ดๆเลยนะสามร้อยบาทนะครับร้อยปีนะนะครับร้อยปีราคานี้ต้องจัดครับพี่นะครับไม่ได้มีบ่อยๆนะจ๊ะพี่พี่จ๋าไม่ได้มีบ่อยๆนะครับนะแบ่งปันกันไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะครับนักเลงโตนะจ๊ะพี่พี่จ๋านี่คือพิมพ์นักเลงโตครับพี่นะครับองค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับเนื้อธรรมชาติครับพี่นะครับนักเลงโตปิดทองร่องชาตินะครับเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะครับเป็นพิมพ์วัดเกตนะเป็นพิมพ์นักเลงโตครับพี่นะครับเผื่อพี่พี่ท่านใดนะครับพี่นะชื่นชอบนะครับนะอ่าเผื่อพี่พี่ท่านใดชื่นชอบนะครับในราคาเบาๆครับพี่คาบคาบชาติคาบทองอยู่นะเอาสามร้อยนะครับพี่พี่จ๋าสามร้อยบาทนะครับเราก็ไปได้พระรอดมาอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นโซนเนื้อแดงครับพี่นะพระรอดองค์นี้พี่ดูเนื้อเนี่ยดูความแกร่งเหมือนจะมีคราบทองแบบยิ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 บเห็นไหมเหมือนจะมีคราบทองแบบยิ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 บนะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์พระรอดนะพี่นันนะครับเนื้อสวยมากนะครับทั้งเนื้อสวยเนื้อเก่าเนื้อแห้งเลยพี่นะครับพระรอดนะพระรอดผมเอาเบาๆเลยพี่นะครับสามร้อยนะครับดูเส้นน้ำตกนี่พิ้วๆเนี่ยคมๆเห็นไหมดูเส้นน้ำตกเนี่ยนะครับได้มันในชุดรอบเช้านะเอาไปสามร้อยเดี๋ยวใส่ซองให้ดีกว่าพี่สำหรับพระรอดนะนะครับเดี๋ยวผมใส่ซองไว้ให้นะอ่านะครับไปกันต่อครับพี่นะครับองค์นี้องค์นี้เป็นพระสมเด็จครับพี่พิมพ์เข่าบวงๆแบบนี้เป็นของที่ไหนอ่าเป็นของที่ไหนครับพี่นะครับเนื้อเป็นก้อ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 นเลยนะครับเป็นของที่ไหนดี เผื่อพี่ท่านใดรู้ที่รู้ทางนะครับนะก็น่าจัดครับพี่นะพระทรงนี้โซนนี้สไตล์นี้นะครับเป็นพระที่น่าจัดน่าเก็บน่าศึกษาและน่าสะสมนะครับสำหรับองค์นี้นะครับเอาสามร้อยบาทนะครับเป็นพิมพ์แบบว่าสั้นๆหน่อยนะครับราคาเบาๆพี่นะครับชดชอบเช้านะครับเบาแน่นอนนะครับแล้วก็อันนี้ครับพี่นะวัดพระนะครับองค์นี้จะเป็นวัดพระพิมพ์วันทาครับพี่นะครับนะองค์นี้จะมีรักดำและมีร่องรอยการปิดทองเก่านะครับเนื้อจะใสและเห็นมวลสารนะครับพี่พี่จ๋าเนื้อจะใสและเห็นมวลสารนะครับพี่พี่เนื้อเป็นก้อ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 นเลยไหมนะครับเนื้อนี่เนื้อสวยนะเนื้อสวยและเนื้อเป็นธรรมชาตินะครับสำหรับองค์นี้นะครับนะในในช่วงเช้าเลยพี่เก่าแบบว่าเขาเรียกอะไรเก่าคากรอบนะครับจัดไปในราคาเบาๆพี่เอาไปอีกสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็พระปิตาองค์นี้นะครับนะเป็นพระปิตาแบบแขนตั้งฉากอะเนื้อขาวๆพี่นะครับแบบเนี้ยอ่าเป็นของหลวงปู่สุขแม้หรือจะเป็นหลวงปู่จีนนะพี่เนื้อขาวเลยดูดิเป็นเนื้อมวลสารเลยพี่นะทั่วไปไม่เจอนะครับเจอแต่พระบ้านนี่แหละนะทั่วไปไม่ค่อยได้พบเห็นนะสำหรับพิมพ์นี้และทรงนี้นะนะครับผมจัดให้ในราคาแบบว่าแบ่งปันในชุดรอบเช้านะสามร้อยบาทนะครับเล่นแบบด้วยความรวดเร็วผมอะเนี่ยไม่ได้สมเด็จบ้านนี้มาองค์หนึ่งอะพี่นะบ้านนี้นะสมเด็จดูนี่ความแปลกอะเหมือนเขาใช้อะไรกดด้านหลังพี่ดูความเก่าเดี๋ยแหมเหมือนเหมือนจะมีร่องรอยการลงรักไว้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่พระทั่วไป นะครับพี่พี่เห็นไหมไม่ใช่พระทั่วไปครับพี่นะครับอันนี้เหมือนเขาลงรักเก่าไว้นะครับแล้วด้านหน้าเป็นพระสมเด็จพี่อาจจะเป็นวังหน้าวังไหนนะครับลองดูนะใครมีความรู้หรืออยากได้ศึกษาหรือสะสมกับพี่พระบ้านแน่นอนนะครับนะการันตีด้วยหน้าพระนะครับอย่างชัดเจนนะองค์นี้ผมเอา สามร้อยบาทนะครับราคาอื่นไม่ได้นะครับนอกจากสามร้อยบาทนะครับขุนแผนเคลือบนะครับพี่ๆขุนแผนเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับเนื้อแบบนี้ผมเลยชื่นชอบจัดเลยพี่เอ้ยดูเนื้อเดี๋ยวนะครับเนื้อแห้งๆเคลือบเก่าๆนะครับนะมีคราบทองนะครับคลาสสิกสุดๆนะครับพี่ๆอ่าคลาสสิกสุดๆครับพี่นะครับด้านหลังนะพี่นะเนื้อแห้งๆนะมีคราบไขขาวนะครับอ่าเนื้อแห้งและมีคราบไขขาวนะครับสำหรับองค์นี้นะจัดไปในเบาๆพี่สามร้อยนะครับขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับพี่พี่จ๋าได้ได้วัดใหญ่ชัยมงคลไปใช้แบบสบายใจแน่นอนนะครับขุดสระครับพี่นะองค์นี้ก็สวยนะขุดสระพี่นะไม่ใช่ธรรมดาพี่ดูเนื้อขุดสระนี่นะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับขุดสระเล็กนะครับขุดสระเล็กจะเจอเนื้อแบบนี้ไม่จัดได้ยังไงเลยเจอพี่จ๋านะครับนะเร้าใจในช่วงรอบเช้าของเราสามร้อยบาทนะครับขุดสระเล็กนะพี่นะขุดสระเล็กสามร้อยบาทนะครับแล้วก็พระชัยครับพี่เขาเรียกว่าพระชัยผิวหิ้งนะครับเผื่อท่านใดอยากได้พระชัยไปไว้ตั้งบูชาอาราธนาพุทธคุณครับพี่พี่ดูผิวพระชัยเด่นไหมฝุ่นยังเกาะคราบทองอย่างเดิมนะครับพี่พี่อ่าฝุ่นยังเกาะคราบทองอย่างเดิมครับพี่นะครับสำหรับพระชัยนะพี่นะนะดูด้านหลังได้ดูทองเนี่ย เห็นไหมดูด้านหลังแล้วพี่ดูทองเนี่ยนะครับพระชัยนะพระชัยจัดในราคาเบาๆยังได้เลยพี่นะราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับนะแล้วดูดินไทยด้านล่างนะครับนี่คือดินเก่านะพี่นะดินเก่าดินแห้งดินธรรมชาติลอยหล่อเป็นธรรมชาติแบบนี้จัดในราคาเดียวเลยพี่สามร้อยบาทไม่มีอีกแล้วนะไม่มีซ่อมด้วยนะครับพี่ไม่มีซ่อมด้วยนะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเราก็ลูกอมนะครับลูกอมองค์นี้นะพี่นะนะอาจจะเป็นของลูกอมหลวงปู่ดูวัดสแกเนาะด้านในฝังตะกรุดครับพี่มีบอลทองเลยนะเนี่ยด้านในเดี๋ยวพี่ดูเดี๋ยวมีตะกรุดนะครับไม่ใช่ลูกอมธรรมดานะนะครับด้านในมีตะกรุดนะครับพี่ไขเดิมๆนะครับเนื้อเดิมๆคราบเดิมๆเลยพี่รอยจานเดิมๆด้วยนะสำหรับลูกอมนะมีตะกรุดนะเจ้าของบอกหลวงปู่ดูจริงหรือเปล่าลองดูแล้วกันสามร้อยบาทนะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับเอาอะไรดีพี่นะครับสมเด็จมาองค์นี้เขาเรียกว่าสมเด็จสองคลองไม่ใช่สองคลองเนี่ยนี่วัดกลางคลองข่อยเลยล่ะพี่นะครับพี่ดูเนื้อเด่นไหมนี่คือสมเด็จวัดกลางคลองข่อยนะพี่นะสมเด็จส่วนมากว่าพิมพ์ใหญ่แบบนี้พี่หายากนะครับส่วนมากจะแปะเป็นปึกปึกปึกเป็นแผ่นแผ่นแผ่นไว้พี่เนี่ยดูรอยเขาแปะเห็นไหมมันจะเป็นก้อนๆอย่างพี่นะอ่าก้อนๆวัดกลางคลองข่อยอ่ะพี่นะเขาจะทับถมกันอยู่นะครับซึ่งพี่ต้องดูความเก่าความแห้งนะครับนะคราบต่างๆนะครับสำหรับวัดกลางคลองข่อยอันนี้พิมพ์ใหญ่เลยพี่ไม่หักไม่บินไม่ซ่อมไม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับได้มาเดิมๆนะครับผมก็จัดให้ในราคาเดิมอ่ะสามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับในชุดรอบเช้าเลยพี่นะครับเหมาได้ก็จัดให้นะครับไม่เป็นไร นะครับแบ่งปันกันได้นะครับแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้โอ้โหพี่เอ้ยนะผมดูเป็นหลวงพ่อเชยนะนะครับพี่พี่จ๋าเนี่ยพ่อเชยท่าควายกับพี่นะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยนะพี่ดูเนื้อดูคราบทองเนี่ยนะผมดูเป็นพ่อเชยนะพิมพ์พ่อเชยอ่ะเขาจะก้นท่านจะยื่นๆเนี่ย นี่ครับพี่นะพิมพ์หลวงพ่อเชยนะครับรักทองเดิมนะครับรักทองเดิมรักทองแห้งและรักทองเก่านะครับสำหรับพ่อเชยนะองค์นี้คลาสสิกมากสำหรับท่านใดอยากได้พระปิตาไปไว้ใช้ผมว่าองค์นี้ตอบโจทย์อะนะครับนี่เก่าจริงๆนะครับสามร้อยนะครับได้มาให้เลยไม่มีแบบมาดึงนะครับพี่ๆนี่ปู่สุกนะครับอันนี้เป็นปู่สุกปากคลองมะขามเท่าเนื้อออกโซนสำริดนะครับปู่สุกปากคลองมะขามเท่ากรอบเดิมจานแบบแผ่วๆโอ้ยคลาสสิกสุดๆนะครับสำหรับองค์นี้นะนะครับหลวงปู่สุกครับพี่สามร้อยบาทนะครับอยู่ในกรอบนะบอกผมได้เลยนะครับเราก็องค์นี้เป็นพิมพ์พระเหมือนแบบมันจะหลุดกรอบด้วยพี่นะเป็นพิมพ์พระนอนนะพี่นะนะอาจจะเป็นพระนอนบางขุนพรหมนะครับพี่พี่จ๋านี่ครับพี่นะครับพิมพ์พระนอนบางขุนพรหมเขามีคราบร่องรอยการลงกุอ่ะพี่นะครับพี่พี่อ่ะเขามีคราบร่องรอยการลงกุอ่ะพี่ดูคราบดินะครับอาจจะเป็นอ่าพิมพ์พระนอนของบางขุนพรหมนะพี่ดูคราบด้านหลังเห็นไหมเป็นคราบเป็นไข่เป็นฝ้าเป็นชั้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 นเลยพี่นี่คือร่องรอยการลงกุนะครับบางขุนพรหมแน่นอนเอาสามร้อยนะครับได้มาแบบไหนผมให้แบบนั้นเลยนะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเราก็องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นตะกรุดนะพี่เนี่ยเป็นตะกรุดเก่าๆเป็นตะกรุดสาริกาหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าหรือเปล่าด้านในเป็นเนื้อตะกั่วพี่นะครับพี่พี่จ๋าดูไข่ดิเนี่ยดูไข่ดูความเก่าเนี่ยนะครับเป็นเนื้อตะกั่วเก่าเลยพี่สาริกานะครับตะกรุดสาริกาใครรู้ที่จัดได้จัดนะครับนะอ่าใครรู้ที่นะจัดได้จัดนะสามร้อยนะครับตะกรุดสาริกาได้เครื่องรางมาด้วยเนี่ยนะครับเราก็องค์นี้พี่สมเด็จนะครับบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดนะครับพี่พี่อ่าสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดครับพี่กรุเก่านะครับขออนุญาตใช้คำนี้นะพี่นะนะครับกูเก่านะครับพระบางไม่หนานะครับพี่พี่อ่าพระบางครับพี่ไม่หนานะครับกรุเก่านะครับคราบกูเดิมๆเห็นไหมพี่อ่าพี่ลองดูคราบกูดิไหมคราบกูเดิมๆเลยพี่นะครับองค์นี้นะในราคาเบาๆครับพี่นะครับคราบกูเดิมนะองค์นี้พี่นะอกคุดนะเอาสามร้อยบาทนะครับอ่าอกคุดครับพี่สามร้อยบาทนะครับผมแบ่งให้แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าปากน้ำนะครับนะผมชอบความแห้งของเขาพี่นะพี่ดูพื้นผิวได้ไหมผมชอบความแห้งพื้นผิวที่หิ้งนะครับความเก่านะครับด้านหลังหลังยันลึกครับพี่ท่านใดรู้ที่นะครับพี่พี่จ๋าท่านใดรู้ที่นะครับว่าเอ่อออกปีไหนนะพี่นะรุ่นไหนนะครับใครจัดได้จัดนะในราคาเบาก็พี่เอาสามร้อยนะครับอ่าราคาเบานะสามร้อยแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อแก้วครับพี่นะพระปิตาครับพี่นะครับลงรักหลังแบบนะครับพี่พี่จ๋าลงรักครับพี่นะครับหลังแบบนะพี่นะนะครับองค์นี้นะพี่นะหลวงพ่อแก้วครับพี่วัดเครือวัน นะครับพี่พี่อ่าหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับองค์นี้ต้องจัดนะพี่นะไม่จัดไม่ได้นะนะครับองค์นี้เอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับแล้วก็สมเด็จกับพี่องค์นี้อยู่ในเรื่องวินเทจนะครับน่าจะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าน่าจะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่กับพี่นะครับพิมพ์ใหญ่แล้วเนื้อแบบว่าเขาได้ก้อนมวลสารขาวๆเลยนะนะครับพี่พี่จ๋าเนื้อก้อนมวลสารขาวๆนะครับ องค์นี้นะพี่นะนะครับองค์นี้ในราคาเบานะครับอ่าองค์นี้นะครับเอาในราคาเบาๆนะครับจัดได้จัดนะพี่นะนะครับไม่มีอีกแล้วพี่วินเทจเดิมๆนะเอา สามร้อยบาทนะครับวินเทจเดิมๆเลยพี่นะครับวินเทจเดิมๆนะพี่นะนะครับเราก็องค์นี้พี่ฐานแซมนะครับพี่พี่จ๋าฐานแซมวัดระฆังนะครับองค์นี้เนื้อสวยนะพี่นะนะฐานแซมนะนะพี่ดูเนื้อเดี๋ยวเห็นไหมฐานแซมเลยพี่อันนี้วัดระฆังเลยนะครับจัดในเขาเรียกว่าจัดในรอบเช้าอ่ะพี่นะครับพี่จ๋าได้เหมามาก็จัดให้นะครับในชุดรอบเช้านะ นะครับไม่มีอีกแล้วพี่นะครับพี่พี่จ๋าไม่มีอีกแล้วนะนะครับใครไวใครได้นะครับสำหรับอ่าฐานแซมนะครับวัดระฆังนะ เอาเอาสามร้อยละกันพี่นะฐานแซมวัดระฆังครับพี่นะในชุดรอบเช้านะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเราก็องค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะครับเป็นองค์นี้เลยสำหรับองค์นี้นะพี่ท่านนะครับเป็นพระนะครับปิตานะครับองค์นี้เป็นของอ่าจัมโบ้นะครับปิตาจัมโบ้ครับพี่นะครับจัมโบ้เนื้อสวยนะครับจัมโบ้เนื้อสวยครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับผมองค์นี้ในราคาเบาๆนะครับตะกรุดสองดอกเนาะฮะตะกรุดสองดอกนะครับราคาเบาแน่นอน สามร้อยบาทนะครับพี่พี่จ๋าคาบเดิมนะครับหลวงปู่โตนะนะครับสองดอกคาบเดิมๆนะครับเราก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระลีลานะครับนะออกจะอยู่ในโซนของเขาเรียกอะไรสุโขทัยนะครับสุโขทัยฐานสูงนะครับพี่พี่จ๋าสุโขทัยฐานสูงครับพี่นะครับแล้วก็จะมีคราบนะครับแล้วมีคราบแดงๆอ่านะครับพี่จ๋ามีคราบแดงๆนะครับเนื้อชินครับพี่ในชุดรอบเช้านะครับสุโขทัยฐานสูงนะนะครับสามร้อยเอาละพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับพี่พี่จ๋าดูดิมาสุโขทัยเชยคางนะนะครับออกเนื้อแดงๆครับพี่ออกคราบแดงๆนะครับจัดเลยพี่นะครับฐานบัวนะเอาไปสามร้อยนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับจอบหลวงพ่อไปนะครับเขียวๆแบบนี้นะครับพระบ้านๆเดิมๆแบบนี้เราไม่ควรพลาดนะครับพี่พี่จ๋าเราไม่ควรพลาดครับพี่เนื้อเขียวเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติแบบนี้นะนะครับนี่ดูเนื้อองค์นี้เด่นนะครับเขาเรียกว่าเหลืองอมเขียวนะครับไม่ได้เขียวแบบเขาเรียกอะไรไม่ได้เขียวแบบช้ำๆนะองค์นี้ยังสวยอยู่ครับพี่นะครับสำหรับจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะเป็นจอบยอดนิยมนะครับ สามร้อยบาทนะครับจอบยอดนิยมครับพี่นะครับโอ้โหราคานี้นะครับเหลือแค่ไม่กี่รายการแล้วพี่นะครับองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็นของท่านเจ้ามานะครับล้มลุกเอาละพี่นะครับล้มลุกท่านเจ้ามานะครับอมเขียวอีกเช่นเคยเห็นไหมดูเนื้อโลหะที่เขาเก็บดิพี่นะครับบ้านๆเดิมๆแบบนี้นะองค์นี้นะครับเอาสามร้อยครับพี่ท่านเจ้ามานะครับพระบ้านๆแบบนี้เราไม่ควรพลาดนะครับผมเล่นให้แบบว่าเขาเรียกอะไรเล่นให้จบอ่ะอันนี้จะเป็นสังฆราชสุขวัดไก่เถื่อนไหมนะนะครับพี่ดูพิมพ์เดี๋ยวนะครับพิมพ์เขาจะออกโซนโบราณนะครับอ่าดูเนื้อที่พี่วัดพระนะพี่นะออกโซนโบราณโบราณนะครับออกเนื้อแบบเก่าๆเลยพี่เฮ้ยเก่าแบบเก่าสมเด็จเลยนะครับองค์นี้อาจจะเป็นสังฆราชสุขวัดไก่เถื่อนนะครับเนื้อเก่ามากนะครับแล้วดูพิมพ์เดี๋ยวไหมดูเนื้อดูพิมพ์เดี๋ยวนะครับองค์นี้เอาสามร้อยละกันเนาะอ่าสามร้อยแล้วก็ฐานแซมองค์นี้นะครับองค์นี้จริงๆอ่ะพานสวยมากอยู่ในกรอบนะครับเดี๋ยวผมเขียนราคาแตกต่างให้สำหรับฐานแซมวัดระฆังนะเพราะว่าฐานแซมเราได้มาสององค์นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าแป้งขาวๆนะครับมวลสารเดิมๆนะครับอ่าค่าแป้งขาวๆมวลสารเดิมๆก็พี่ปูไต่หนอนด้นต้องมีนะครับสำหรับองค์นี้ตังยิ้วมาเดิมๆเนาะจัดไปในราคาสาม ร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้ผมเขียนราคาแตกต่างให้เพราะว่าอาจจะมีซ้ำกันนะครับนะกลัวว่าจะผิดองค์เนาะเดี๋ยวเขียนราคาไว้ในซองนี่เลยพี่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวผมปัดเศษให้นะครับให้รู้ว่าเป็นองค์นี้เฉยๆนะครับนี่พี่สามร้อยห้าสิบนะครับได้มาเท่าไหร่ผมเล่นให้หมดเลยนะวันนี้นะครับหมดแล้วพี่นะครับรายการสุดท้ายนะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่นะครับนะปิดฉากรายการสุดท้ายและท้ายสุดของเรานะครับนี่ครับพี่ดูผิวดินะครับนี่คือหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่นะครับนิยม เอ นะครับพี่ดูจีวรที่พาดพี่ดูจีวรที่ผิวนะครับนะทั้งพลาดทั้งผิวทั้งเนื้อนะครับทั้งพิมพ์ทั้งทรงถูกต้องตามหลักเกณฑ์มาตรฐานครับพี่รอยช่อเดิมเห็นไหมเนี่ยช่อไม่ใหญ่นะครับช่อเดิมๆตะไบแห้งๆนะมีร่องรอยข้ามความเก่านะครับสำหรับองค์นี้นะจมูกยังสวยอยู่เลยพี่ สามร้อยบาทนะครับรอบเช้ารายการสุดท้ายของเรารายการนี้นะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆใดสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ